นี่จ้า มาเจออันปลอมอ่ะปลอมปลอมปลา บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นลูกอีหยังจ้ะพี่น้องข่อยก็บ่จักเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าทางนี้เพิ่นเอิ้นปลอมอ่ะ เนี่ย ข่อยเคยเห็นอันเขาเจ้าพาเอิ้นอันบักท่าน โอ้ยบักท่านยังมันสิส้มคักแท้พี่น้อง บักท่านปลาว่าซั่นเพิ่นพาเอิ้นเนาะ ส้มส้มแล้วพี่น้องนี่ เอาไปดองเพิ่นเอาไปดองโอ้ย เอาไปดองเพิ่นได้ขายใจขีดใจโคนี่ล่ะ ข่อยสิลองเอาไปดองมึง อ้าย เปรี้ยวปากเลยพี่น้อง เปรี้ยวปากเลย มื้อนี้ก็บ่ไปไสมาไสเนาะจ้ะเนาะก็ยังอยู่กับมาดามคือเก่าอยู่จ้ะ มาดามกับพาเขาปลาลงทะเลคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่จ้ามาดามพามาเก็บอันบักท่านปลาจ้ะพี่น้อง เก็บ แดดส่องจักหน่อย เห็นบ่ อืม ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อที่แวะมาเยี่ยมเยียนถามข่าวที่แวะมา อันชมคลิปแล้วก็มา แนะนำ สิ่งดีๆ อันมาดามเฮ็ดบ่ดีแบบใดจังใดเพิ่นก็ ให้ความแนะนำเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คันว่างคันมีเวลากะ เขียนแวะมาทักทายกัน มีหยังแนะนำมาดามกะ ยินดีค่ะ ยินดีน้อมรับโดยความเต็มใจเนาะจ้ะเนาะ สิบ่ถกเถียงสิบ่อัน สิน้อมรับอันคำ ติเตียนคำแนะนำอย่างดีเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณสุขุสุขคนนะจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามา เบิ่ง มาดาม นะจ๊ะเนาะ เธอมาดามกับบ่ถนัดเด้อจ้ะพี่น้องมือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็เก็บมือหนึ่งก็ จังซี่นะก็ คันเก็บอัน บ่ถูกใจ เอฟ ซี ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง อุ้ยแดดกระซองพี่น้อง แดดมันส่องในเด้อพี่น้องแมว ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่จ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ